ครับวันนี้ครับเรือไซส์ สิบสามฟุตนะครับ นี่ครับ ติดพร้อมกับ เครื่อง ห้าสิบแรงซูซูกิโปโตนะครับ อันนี้นะครับก็ ราคาเฉพาะตัวเรือนะครับ บวกเทรลเลอร์นะครับบวกอุปกรณ์เบ็ดเสร็จนะครับยกเว้นเครื่องอย่างเดียวนะครับจบอยู่ที่แสนสามนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มกว่านี้ก็ประมาณไม่เกินกว่านี้แล้วครับนี่ครับ เปิดดูนะครับ ฝาก็จะเป็นด้านในนะครับแบบนี้นะครับ เก็บงานละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับ ทุกห้องนะครับจะมี ที่เก็บของนะครับ ครับอยู่สี่ห้องนะครับด้านหน้าจะมีสี่ห้อง ด้านหลังก็จะมีสองห้องนะครับ เป็นห้องเก็บของกันใหญ่ๆกันไปเลยนะครับ นะฮะนี่ครับเป็นห้องเก็บ สัมภาระ ครับแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับ ครับเรือลำลำนี้นะครับ จบจบยกไปเลยนะครับยกเว้นเครื่องครับแสนสาม สนใจก็ติดต่อมาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก หนึ่ง หกนะครับ ขอบคุณครับ